กรุงเทพมหานคร ดิฉันได้รับมอบหมายให้นำเสนอ รายละความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานปกครองและทะเบียนมีความยินดีเสนอโครงการ มิติใหม่การให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชน แก่กลุ่มผู้เปราะบางแบบครบจบในจุดเดียว Leave No One Behind ในการพิจารณาแนวคิดเพื่อพัฒนานวัตกรรมครั้งนี้ ส่วนราชการต่างๆ ของสำนักงานปกครองและทะเบียนได้เสนอ 3 แนวคิดได้แก่ มิติใหม่การให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนแก่กลุ่มผู้เปราะบาง แบบครบจบในจุดเดียว Leave No One Behind Check for Sure ถูกต้องแน่แค่ตรวจก่อนส่ง และจัดทำฐานข้อมูลทางวิชาการทะเบียน Smart Book โดยเลือกแนวคิดแรกนะคะ เพราะตอบโจทย์เป้าหมายของกรุงเทพมหานคร ในการสร้างความเท่าเทียม ในการให้บริการประชาชนทุกกลุ่มค่ะ สำหรับปัญหาและความท้าทายที่สำคัญในโครงการนี้นะคะ พบว่ากลุ่มผู้เปราะบางยังคงขาดหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งส่งผลต่อการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานของภาครัฐ ในปีพ.ศ. 2559 มีข่าวกรณีผู้ป่วยติดเตียงที่ใช้เครื่องช่วยหายใจ ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนที่สำนักงานเขต เนื่องจากไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ กรณีนี้สะท้อนปัญหาด้านการให้บริการงานทะเบียน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย จึงได้กำหนดแนวทางในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน ให้แก่กลุ่มผู้เปราะบาง โดยเฉพาะในกรณีเร่งด่วน และให้ทุกอำเภอ เขตเทศบาล และเมืองพัทยา ปฏิบัติตามเป็นมาตรฐานเดียวกันนี้ด้วยค่ะ ขั้นตอนการให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนแก่กลุ่มผู้เปราะบาง ตามแนวทางของกรมการปกครองในปัจจุบันมี 10 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เริ่มจากยื่นคำร้องที่สำนักงานเขต สำนักงานเขตตรวจสอบเอกสาร หากต้องสอบสวนจะมีการสอบสวนพยานบุคคลเพิ่มเติม จากนั้นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เก็บข้อมูลและทำแผนที่ แล้วส่งเอกสารไปยังกรมการปกครอง เพื่อจัดทำแผน กรมการปกครองแจ้งแผนกลับ สำนักงานเขตนัดหมายประชาชน สุดท้ายหน่วยเคลื่อนที่ลงพื้นที่ทำบัตร และมอบบัตรให้แก่กลุ่มผู้เปราะบาง การให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนแก่กลุ่มผู้เปราะบางที่ผ่านมา มีคิวค้างสะสมกว่า 200 ราย หลายรายรอคิวนานกว่า 6 เดือน บางรายเสียชีวิตก่อนรับบริการ ด้วยเหตุนี้ในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานปกครองและทะเบียนจึงจัดทำโครงการ สปท.ห่วงใยใส่ใจผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ Click for Care ซึ่งสามารถจัดการคิวค้างสะสมทั้งหมดได้สำเร็จ เมื่อมีประกาศกระทรวงมหาดไทยวันที่ 24 มีนาคม 2566 ให้หน่วยบริการเคลื่อนที่ของสำนักงานปกครองและทะเบียน สามารถออกบัตรประจำตัวประชาชนได้ด้วยตนเอง สำนักงานปกครองและทะเบียนจึงมีอำนาจในการออกบัตรทั่วทุกเขตพื้นที่ในกรุงเทพมหานครแบบเบ็ดเสร็จ จึงเกิดโครงการมิติใหม่การให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชน แก่กลุ่มเปราะบาง แบบครบจบในจุดเดียว Leave No One Behind และโครงการนี้นะคะได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และยังช่วยลดภาระงานของสำนักงานเขตอีกด้วย ปัญหาของการให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนแบบเดิม คือการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานปกครองและทะเบียนกับสำนักงานเขต แต่ในรูปแบบใหม่สำนักงานปกครองและทะเบียนจะรับผิดชอบทุกขั้นตอนเอง ตั้งแต่รับเรื่องจนถึงการอนุญาตทำบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ความท้าทายหลักในการพัฒนางานคือ การวางระบบและขั้นตอนใหม่ และการสร้างทัศนคติที่ดีให้กับบุคลากรในการให้บริการ นอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จะช่วยยกระดับประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนการทำบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับกลุ่มผู้เปราะบาง ถูกปรับเหลือไม่เกิน 5 ขั้นตอน คือ ยื่นคำขอผ่านออนไลน์หรือด้วยตัวเองสำนักงานปกครองและทะเบียนตรวจสอบเอกสารแล้วก็ลงพื้นที่ จากนั้นจัดทำแผนและแจ้งนัดหมาย สุดท้าย หน่วยบริการเคลื่อนที่ลงพื้นที่ทำบัตรแล้วก็มอบบัตรให้ประชาชนค่ะ ส่วนนวัตกรรมที่จะพัฒนาคือการปรับปรุงกระบวนการและขั้นตอนในการให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนแก่กลุ่มผู้เปราะบาง วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือ ปรับปรุงและลดขั้นตอนการให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับกลุ่มผู้เปราะบาง เป้าหมายหลักคือให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับบัตรและเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ โดยลดขั้นตอนลง 50% นะคะ และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการด้วยค่ะ โครงการนี้สอดคล้องกับนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ด้านบริหารจัดการดี ภายใต้ P045 ที่เน้นการวิเคราะห์ข้อมูลเมืองต่อยอดสู่การแก้ไขปัญหา โดยโครงการนี้เป็นการต่อยอดจากโครงการ สปท.ห่วงใยใส่ใจผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ Click for Care ในปีงบประมาณ 2565 สำหรับระยะเวลาดำเนินการจะอยู่ระหว่างเดือนมกราคมถึงกันยายน 2568 นะคะ แนวทางการดำเนินงานของโครงการนี้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักนะคะ ส่วนแรกคือการสร้างนวัตกรรม ซึ่งจะเริ่มในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2567 ส่วนที่ 2 คือการนำนวัตกรรมไปใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน 2568 โดยจะมีการกำหนดขั้นตอนแล้วก็ขอความเห็นชอบ มีการจัดทำและทดสอบแพลตฟอร์มที่จะยื่นคำร้องผ่านเว็บไซต์ พร้อมเตรียมความพร้อมด้านการบริหารจัดการภายใน เช่น การเบิกจ่ายและดูแลวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญค่ะ และในการติดตามผลจะเกิดขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2568 โดยจะประเมินผลความสำเร็จและรายงานให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครทราบ ส่วนงบประมาณของโครงการนะคะไม่มีงบประมาณเพิ่มเติม ใช้ทรัพยากรของสำนักงานปกครองและทะเบียนอย่างเต็มที่สำหรับความเสี่ยงของโครงการ ความเสี่ยงหลักก็คือ พื้นที่จุดอับสัญญาณที่อาจทำให้บริการล่าช้า และการบริหารความเสี่ยง จะมีการตรวจสอบความพร้อมของพื้นที่ก่อนออกให้บริการค่ะ ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือกลุ่มผู้เปราะบาง จะเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ลดคิวค้างสะสม ลดขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยยังคงประสิทธิภาพ และให้ผู้เปราะบางเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการคือกลุ่มผู้เปราะบาง ได้รับบัตรประจำตัวประชาชนไม่น้อยกว่า 80% ของคำร้องทั้งหมด ขั้นตอนการบริการลดจาก 10 เหลือไม่เกิน 5 ขั้นตอน ผู้ยื่นคำร้องต้องได้รับบัตรภายใน 20 วัน และมีความพึงพอใจไม่น้อยกว่า 80% สำหรับการประเมินผลนะคะจะทำการประเมินจากความพึงพอใจของกลุ่มผู้เปราะบางค่ะ สำนักงานปกครองและทะเบียนขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการพัฒนานวัตกรรมกรุงเทพมหานคร ที่กรุณารับฟังค่ะ ขอบพระคุณค่ะ